Abundance Challenge ครั้งที่ 15 ค่ะ สวัสดีค่ะ นุ่นรวีย์ภักดิ์ สุขประเสริฐค่ะ ตอนนี้นุ่นช่วยกิจการขาตาแดงของครอบครัวอยู่ที่บ้านนะคะ ที่หาดใหญ่ ถามว่าครั้งที่ 15 แล้วนี่ได้เรียนรู้อะไรมากบ้างนะคะ นุ่นได้เรียนรู้อะไรเยอะมากนะคะ ได้เห็นตัวเองเยอะมากนะคะ ว่าตัวเองมีทั้งอัตตา อัตตาในที่นี้ของนุ่นเนี่ย ครั้งแรก ๆ ที่นุ่นเข้ามาคืออัตตาที่นุ่นพูดถึงก็คือ เห็นว่าตัวเองมีหัวโขนว่าฉันเรียนจบนู่นนี่มาฉันเป็นนู่นนี่นั่น นั่นคือหัวโขนของนุ่น แต่พออยู่มาเรื่อยๆอัตตามันไม่ใช่แค่นั้น อัตตามันมีคำว่าตัวกูของกู เอาเหรออัตตามีตัวกูของกู พอเราเริ่มเข้ามาเห็นลึกๆเข้า โอ้ใช่ ฉันยังมีตัวกูของกูอยู่หลายอย่าง พอเราเข้าเห็นเข้าไปลึกๆเข้าอีกก็รู้ว่าอัตตาตัวตนมันสามารถจำแนกและทำให้เราเห็นอะไรที่ลึกลงไปได้อีกก็คือ ถ้าเรามีอัตตาเยอะอะค่ะ ความเมตตาแบบไร้ขีดจำกัดของเราอะมันจะแคบลง เพราะอะไร เราจะไม่สามารถให้อะไรคนอื่นได้เต็มที่แบบ 100% แต่คนที่เขาละซึ่งอัตตาแล้วเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าทั้งหมดคือหนึ่งเดียวกัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาสามารถส่งให้คนอื่นได้ ที่เขาให้ได้ นั่นหมายความว่าจะกลับมาทวีคูณในตัวของเขา เพราะมันไร้ขีดจำกัด ความเมตตามันไร้ขีดจำกัด เมื่อไหร่ที่เราละซึ่งอัตตาได้ พลังงานของเราก็จะไร้ขีดจำกัด แล้วก็จะเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล เป็นหนึ่งเดียวกับแหล่งกำเนิดของทุกสรรพสิ่ง นั่นคือพลังที่เราสามารถส่งความเมตตาแบบไร้ขีดจำกัดให้กับคนอื่นได้ รวมถึงให้กับตัวเราเองได้ด้วยนะคะ แล้วก็นุ่นยังเห็นในเรื่องของภาพของการเปรียบเทียบที่ชัดเจน นุ่นไม่เคยคิดว่าตัวเองเปรียบเทียบเนาะ แต่พอเข้ามาอยู่ในโปรแกรมลึกๆ เราก็เริ่มเห็นว่าเรามีการเปรียบเทียบเรากับคนอื่น เมื่อเราเปรียบเทียบมากขึ้นความสุขในชีวิตของเราลดน้อยลง ความสำเร็จในชีวิตของเราลดน้อยลง ความเป็นไปได้ของเราลดน้อยลง เมื่อเรากลับมาเห็นตัวตนของเราว่า เอ๊ะ มันน่าเกลียดขนาดไหน เราเป็นแบบนี้เหรอ แล้วเราเรียนรู้ที่จะยอมรับมัน พอเรายอมรับมันนะคะ เราก็เลยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงมันได้ เหตุทั้งหมดอะมันเชื่อมโยงต่อเนื่องกันมา แต่ถ้ามันไม่มีเหตุ มันก็จะไม่มีผลณปัจจุบัน เพราะฉะนั้นนะผลลัพธ์ที่ในปัจจุบันที่เราไม่ได้อยากได้ มันเกิดขึ้นเพราะตัวเรา วันนี้โปรแกรมแค่บอกว่าให้เรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน ยอมรับการเป็นของเรา แล้วก็ปรับเปลี่ยนให้ไปในทิศทางที่เราต้องการ นอกจากนั้นแล้วนุ่นก็ได้เห็นภาพของอะไรหลายๆอย่างในเรื่องของความพร้อม ความพร้อมจริงๆมันมาในบทบาทของความไม่พร้อมอะไรค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่เราตัดสินใจลงมือทำความพร้อมมันจะอยู่บนพื้นฐานของความไม่พร้อมนั่นแหละตลอด เมื่อเราที่เปลี่ยนเหมือนมันเป็นเหมือนกระจกสองด้านอะเนาะ เมื่อไหร่เราเปลี่ยนลองอะในเมื่อฉันคิดว่าไม่ได้ และฉันทำอะไรได้บ้าง แล้วพอเราใช้คำว่าทำอะไรได้บ้าง เราจะหาทรัพยากรทั้งหมดที่เรามีอยู่นะตอนนั้นที่จะสนับสนุนการเป็นของเราให้มันสมบูรณ์แบบ ให้มันดีมากขึ้นอะให้มันเกิดขึ้นจริง เราแค่เรียนรู้ว่าตอนนี้เราทำอะไรได้บ้าง ในขณะที่เรายังไม่พร้อม เราจะเห็นความพร้อมเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรบุคคลสิ่งของอะไรก็แล้วแต่ เพียงแค่เราตัดสินใจว่าเราจะหาแค่ความพร้อม เราก็จะได้สิ่งนั้นทันทีเลย จะมีหลายๆสิ่งหลายอย่างเข้ามา support ในชีวิตเรา กระจกบานเนี้ยมันสำคัญมาก ซึ่งมันเหมือนวันนี้มันมีเสียงอยู่สองเสียงในหัวเราอะค่ะ เสียงนึงบอกว่าทำได้ เสียงนึงบอกทำไม่ได้ แต่เราอะจะเลือกเสียงไหนให้มี power กับตัวเรา ระหว่างเส้นทางอะเสียงสองเสียงเนี้ยเหมือนสองคนข้างในอะเขาทะเลาะกันแต่สิ่งไหนที่จะเพิ่ม power กับเรา แล้วเราเลือกสิ่งนั้นหรือเปล่า ถ้าเราเลือกสิ่งนั้นปุ๊บเราตัดสินใจ ยอมรับแล้วก็ รับพลังของเขามา แล้วก็มาสร้าง เรามีหน้าที่สร้างสรรค์สิ่งต่างๆให้มันเกิดขึ้น ให้มันชัดเจนขึ้น แค่นั้นเอง เมื่อไหร่ที่เราเข้าใจ ชีวิตมากขึ้น ความสุข ความสงบ มันก็มากขึ้น เราจะเข้าถึงคำว่าลมหายใจ ที่มันเป็นธรรมชาติเลย แบบ ไม่ต้องไปฝืน ไม่ต้องพยายาม การเป็นทุกอย่างของเราจะไม่ต้องพยายาม เราจะเป็นไปโดยอัตโนมัติของเรา แล้วก็ในเรื่องของมุมมองต่างๆ ที่มันเคยแคบ มันจะยิ่งกว้างมากขึ้น เพราะเราอยู่บนพื้นที่ของการไร้ขีดจำกัดให้กับตัวเอง วันนี้ทุกครั้งที่เราฝึก เรา ไม่ได้อนุญาตให้ตัวเองอ่อนแอ แต่เราอนุญาตให้ตัวเองเข้มแข็งและก็ท้าทายมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเรากลัว นั่นหมายความว่าเราต้องท้าทาย แต่ทุกความท้าทายไม่เคยเสียอะไรไปจริงๆสักอย่างหนึ่งในชีวิต ทุกการเป็นของเราไม่เคยมีวันไหนที่เราเสียบางสิ่งบางอย่างไป 100% มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องแลกแค่แลกเอง แค่แลก แต่บทเรียนที่ตามมาคือการได้เรียนรู้ เมื่อไหร่คุณเห็นแค่สิ่งที่คุณได้ เมื่อนั้นแสดงว่า mindset ของคุณที่ถูกต้อง สิ่งหลักที่ทำให้นุ่นยืนหยัดอยู่ในโปรแกรมก็คือหนึ่งคือนุ่นอยากเข้าถึงคำว่าจิตวิญญาณ ตัวตนเบื้องลึกของเราเอง และ mindset เพราะนุ่นเชื่อว่าทั้งหมดทั้งสิ้นเมื่อวิธีคิดเราถูก วิธีการของเราก็จะถูก ทุกอย่างมันจะเป็นหนึ่งเดียวกัน และ ความสำเร็จทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นด้านจิตวิญญาณหรือด้านทางโลกทางธรรม และใดๆก็แล้วแต่ทั้งหมดมันเริ่มมาจากจุดจุดเดียวก็คือจุดที่เรียกว่า ตัวเรา เมื่อจุดเริ่มต้น mindset มันถูกทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกความเป็นไปได้ทั้งหมดมันจะถูกสร้างขึ้นมาใหม่ด้วยตัวของมันเอง ขอบคุณโปรแกรม Abundance Challenge ที่มอบพลังให้กับนุ่นในทุกๆวัน ขอบคุณ เพื่อนๆกัลยาณมิตรใน Abundance Challenge ขอบคุณดร.ดีพักโชปลา ขอบคุณคณะทีมครูพี่เลี้ยง แล้วก็เพื่อนๆผู้เริ่มเดินทางครบ 21 วันทุกท่านนะคะ แล้วก็ชื่นชมทุกความสำเร็จของทุกคน ก็วันนี้เป็นวันหนึ่งที่เราอิ่มเอมกันเนาะวันที่ต้องมานั่งแชร์ผลลัพธ์ 21 วันด้วยภาพของความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ขอบคุณทุกๆคนจริงๆค่ะ วันนี้ก็มีความสุขมาก มีความสุขแบบไร้ขีดจำกัด เพราะยิ่งเราเห็นตัวตนของเรามากเท่าไหร่ ยิ่งเราเห็นความไม่น่ารักของเรามากเท่าไหร่ แล้วเราก้าวผ่านมันไปได้ แล้วเรากลับมาเป็นอีกคนนึงที่สดใสคนที่เราควรที่จะเป็นมันยอดเยี่ยมจริงๆค่ะสวัสดีขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ